ในสำนักงานกลางเมือง แผนกการตลาดถูกปกครองโดย พี่มุกหัวหน้าที่ใครๆก็เกลียดแต่ไม่มีใครกล้าแตะ เธอทั้งเสียม ทั้งเหยียบลูกน้องเพื่อไต่เต้า ปากหวานกับผู้บริหาร แต่กัดเจ็บกับลูกน้อง พลอย พนักงานใหม่ไฟแรง ย้ายมาจากบริษัทใหญ่เต็มไปด้วยความสามารถ แต่ดันไปโดนพี่มุกหมั่นไส้ตั้งแต่วันแรก เพราะแค่เธอ สวยกว่าและฉลาดกว่า พี่มุกเริ่มแผนการ ใส่ร้ายว่าพลอยทำงานพลาด ส่งอีเมลไปถึงผู้บริหาร เสี้ยมให้เพื่อนร่วมงานไม่ชอบ และแอบเปลี่ยนไฟงานเพื่อให้เธอโดนด่า พลอยถูกเพื่อนร่วมงานเมินใส่โดยไม่รู้สาเหตุ หัวหน้าด่าต่อหน้าห้องประชุม แม้เธอมีหลักฐานว่าไม่ได้ผิด ก็ถูกพูดขัดให้เงียบตลอด พลอยเริ่มเก็บข้อมูล ทั้งอีเมล ลายนิ้วมือข้อความแชท และพยาน เธอเงียบ แต่เริ่มวางแผนอย่างแนบเนียน โดยไม่ให้ใครรู้ว่ากำลังจะเล่นเกมกลับ ในวันประชุมใหญ่ พลอยส่งอีเมลเปิดโปงพี่มุกแบบ real time พร้อมหลักฐานทุกอย่าง ทั้งการแอบเปลี่ยนงาน การใส่ร้าย และคลิปเสียงที่แอบอัดไว้ พี่มุกหน้าซีด ผู้บริหารขอให้เธอลาออกทันที คนทั้งห้องประชุมเงียบกริบก่อนมีเสียงปรบมือเบาๆจากมุมห้อง เริ่มต้นจากคนที่เคยโดนเธอกดไว้ หลังจากพี่มุกออกไป ออฟฟิศกลับมามีชีวิตชีวา ทุกคนเริ่มหัวเราะได้อีกครั้ง พลอยกลายเป็นขวัญใจแผนก ทั้งเพราะความสามารถและความยุติธรรม มีข่าวว่าพี่มุกไปสมัครงานใหม่ แต่ดันเจอชื่อของพลอยเป็นบุคคลอ้างอิงที่ฝ่ายบุคคลโทรไปถาม เธอไม่พูดอะไรมากแค่ ขอให้โชคดีนะคะ พร้อมรอยยิ้มเจ็บๆ ในมุมเงียบของคาเฟ่เล็กๆ พี่มุกนั่งถอนหายใจ เปิดมือถือเจอข้อความสมัครงานอีกฉบับถูกปฏิเสธ ด้านนอกฝนตกหนักราวฟ้ากำลังสาปเธอ เรื่องของพลอยสอนเราว่า คนดี ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้ ก็เป็นได้แค่เหยื่อ